10สิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่เคยค้นพบมา นี่ไม่ใช่การนำเอาปลาวาฬมาชุบแป้งทอด หรือหยิบเอากระทะทอดปลาวาฬมาเล่นมุขขำขันว่าอะไรกันแน่เป็นสิ่งที่ใหญ่ที่สุด แต่มันคือสาระล้วนๆเกี่ยวกับสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ ว่าอะไรกันบ้างที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาแต่ละประเภท ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ ส่วนจะมีอะไรกันบ้าง เรามาชมกันเลย อันดับที่ 1 ต้นไม้ยักษ์ซีคัวญา นี่คือสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดบนโลกนับแบบปริมาณ โดยเฉพาะเจ้าต้นไม้ยักษ์ซีคัวญานั้น ได้ชื่อว่าเป็นต้นไม้ยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดบนโลก โดยมีความสูงถึง 83.8 เมตร และมีเส้นรอบวงฐานถึง 31.3 เมตร โดยถ้าเอาคนไปยืนเปรียบเทียบแล้วก็จะเหมือนว่าเราไปอยู่ในโลกของยักษ์เลยทีเดียว อันดับที่ 2 แอมฟิโคเลียส แอมฟิโคเลียสเป็นไดโนเสาร์ซอโรพอดกินพืชที่ใหญ่ที่สุดที่เคยค้นพบมาในประวัติศาสตร์ โดยนักวิทยาศาสตร์คาดว่ามันอาศัยอยู่ราว 145 ล้านปีก่อนถึง 161 ล้านปีก่อน ความยาวของมันอยู่ที่ 58 เมตร และน้ำหนักของมันมากถึง 122.4 ตัน โดยกระดูกสันหลังของมันชิ้นหนึ่งยังมีขนาดถึง 2.5 เมตร อย่างไรก็ตาม ยังมีนักวิทยาศาสตร์ที่เชื่อว่าขนาดของมันใหญ่เกินจริง ซึ่งถ้าไดโนเสาร์ที่ใหญ่ขนาดนี้แสดงว่ามันจะกินอาหารที่เยอะมาก จะส่งผลให้ระบบนิเวศไม่สมดุล อันดับที่ 3 ไททันโนโบอา งูยักษ์ในยุคดึกดำบรรพ์ที่ถูกค้นพบโดยคณะวิทยาศาสตร์ สาขาบรรพชีวินวิทยา จากมหาวิทยาลัยโทรอนโต โดยจัดอยู่ในจำพวกงูหลามและงูเหลือม แต่จะมีลักษณะและพฤติกรรมคล้ายกับงูอนาคอนดา โดยจะหากินในน้ำเพื่อล่าปลาและจระเข้ อาศัยอยู่บนโลกราว 58 ล้านปีก่อนถึง 61 ล้านปีก่อน โดยความยาวเฉลี่ยของเจ้าไททันโนโบอาคือ 13.5 เมตร หรืออาจจะยาวถึง 15 เมตร และน้ำหนักมากถึง 2.6 ตัน ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับงูหลามที่ใหญ่ที่สุดในโลกในปัจจุบัน ยังมีขนาดความยาวเพียง 7.5 เมตรเท่านั้น อันดับที่ 4 ขนุน สำหรับตำแหน่งผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ไม่ใช่ผลไม้อื่นไกลที่ไหน แต่เป็นขนุนที่คนไทยเราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี โดยขนุนลูกที่ใหญ่มากอาจจะมีความยาวถึง 90 เซนติเมตร และมีเส้นรอบวงฐานถึง 50 เซนติเมตร อันดับที่ 5 อาร์เจนตาวิส นกแร้งยักษ์ที่อาศัยอยู่บริเวณเทือกเขาแอนติสในอเมริกาใต้ ที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ราว 5-8 ล้านปีก่อน โดยจะเป็นหนึ่งในนกที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยความยาวของปีกมันกว้างถึง 7 เมตร และมีน้ำหนักของตัวถึง 72 กิโลกรัม ส่วนอาหารของเจ้านกชนิดนี้คือจำพวกหนู ซึ่งแน่นอนว่าหนูในสมัยนั้นก็ตัวใหญ่ไม่ใช่เล่นเลย อันดับที่ 6 ถ้ำเซินด่อง นี่คือถ้ำที่เกิดจากกระแสน้ำที่ไหลกัดเซาะอยู่เบื้องล่างที่เกิดเป็นสิ่งแวดล้อมที่น่าอัศจรรย์ โดยถ้ำแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติฟอกย่า ในเขตประเทศเวียดนาม ได้รับการลงทะเบียนเป็นมรดกโลกยูเนสโก และได้รับการยอมรับว่าเป็นถ้ำที่ใหญ่ที่สุดและสวยงามที่สุดในโลก โดยห้องโถงของถ้ำแห่งนี้มีความยาวถึง 5 กิโลเมตร และความสูงถึง 200 เมตร ความกว้างถึง 150 เมตร อันดับที่ 7 บัวผุด บัวผุดคือดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดบนโลกนี้ โดยเป็นกาฝากชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่บนรากของพืชจำพวกสกุลเครือเขาน้ำ จุดเด่นของมันคือดอกที่ผุดขึ้นมาจากพื้นดินขนาดใหญ่เพียงดอกเดียว และมีกลิ่นเหม็นมาก เส้นผ่าศูนย์กลางของบัวผุดที่ใหญ่มากๆอาจกว้างถึง 100 เซนติเมตร สามารถชมบัวผุดในประเทศไทย เช่น อุทยานแห่งชาติห้วยยางในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อันดับที่ 8 กวางยักษ์ไอริช นี่คือกวางยักษ์โบราณที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้เมื่อประมาณ 2 ล้านปีก่อนจนถึง 7,700 ล้านปีก่อน โดยมันมีความสูงถึง 2.1 เมตร และน้ำหนักมากกว่า 540 กิโลกรัมถึง 600 กิโลกรัม ซึ่งหลังจากการแพร่ขยายของป่าที่มากขึ้น จนทำให้การใช้ชีวิตของพวกมันลำบากตามขึ้นไปด้วย เนื่องจากเขาขนาดใหญ่ของมันที่มีความกว้างถึง 3.65 เมตร และมีน้ำหนักมากกว่า 40 กิโลกรัม ส่วนอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้พวกมันสูญพันธุ์ก็น่าจะมาจากการถูกล่า อันดับที่ 9 แมงป่องทะเลยักษ์ นี่คือสัตว์ขาปล้องที่ใหญ่ที่สุดที่เคยอาศัยอยู่บนโลกของเราราว 390 ล้านปีก่อน โดยขนาดฟอสซิลของกล้ามที่พบมีความยาวถึง 46 เซนติเมตร ซึ่งคาดคะเนว่าเจ้าสัตว์ทะเลชนิดนี้จะมีความยาวถึง 2.5 เมตร หรือเทียบเท่ากับจระเข้ตัวเขื่องทีเดียว และโชคดีแค่ไหนที่เราไม่ต้องพบเจอกับเจ้าตัวประหลาดขนาดยักษ์ในน้ำในยุคนี้ อันดับที่ 10 วาฬสีน้ำเงิน ปิดท้ายกันด้วยสัตว์ที่ได้ชื่อว่าใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเปรียบเทียบในยุคไหนๆก็ตาม วาฬสีน้ำเงินก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ดี ด้วยความยาวอยู่ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบคือ 31.2 เมตร และน้ำหนักเมื่อโตเต็มวัยอยู่ที่ราวๆ 100-200 ตัน แค่ลิ้นของมันก็หนักพอๆกับช้างตัวหนึ่ง หัวใจขนาดเท่ารถยนต์ เส้นเลือดบางเส้นกว้างพอที่มนุษย์จะลงไปว่ายน้ำเล่นได้ แถมครีบก็กว้างกว่าปีกเครื่องบินโดยสารขนาดเล็ก เรียกได้ว่ามันใหญ่โตยิ่งกว่าไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเสียอีก ก็จบแล้วนะครับกับ 10 สิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก สำหรับเพื่อนๆที่ชมคลิปจบแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ